นั่งหลับตาเลยลูก ตั้งใจนะลูกนะตั้งใจนะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายนะลูกนะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ อย่างง่ายๆเบาๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในกลางท้องของเรานะลุงนะ แตะเบาๆ อย่างสบายสบาย อย่างผ่อนคลาย ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ นึกถึงบุญ ทุกบุญที่ เราทำผ่านมา ตั้งแต่เราให้โอกาสตัวของเราเอง มาบวช มาเป็นสมณะ เป็นพุทธบุตรสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย สำหรับ มนุษย์ในยุคนี้เนี่ย ในกลับที่ไขลง หมายถึงว่า โลกในยุคนี้ มนุษย์มีกระแสกิเลสมาก ทั้งความโลภความโกรธความหลง ยากที่ ใครจะให้โอกาสตัวเองมาบวชอย่างนี้ ลูกได้ทวนกระแสกิเลส กิเลสหนาปัญญาหยาบ ของมวลมนุษยชาติในยุคนี้เนี่ย มาบวช นี่ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ทุกคน สำหรับ แมนแมนหรือลูกผู้ชาย ทั้งหลายเนี่ย ต้องเฉพาะ ลูกผู้ชายที่มีบุญมีบารมี บุญเก่า ที่สั่งสมมามากพอสมควรทีเดียว จึงสามารถทวนกระแสกิเลสอันเชี่ยวกรากนี้ได้ มาบวชแล้วจำนวนมาก ที่จะอดทนฝึกตนทนหิวว่าเป็นตบะ เพื่อให้เป็นพระแท้นี้ก็ไม่ใช่ง่าย ก็ยาก แม้มีผู้บวชแล้ว มาฝึกตนทนหิวว่าเป็นตบะเป็นพระแท้ เท่าไหร่ก็ตาม แต่ที่เหลืออยู่สมัครใจ ที่จะบวชต่อไป เพื่อฝึกตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยมุ่งมั่นตั้งใจ จะมาเดินธุดงค์ ในเส้นทาง พระผู้ปราบมาร ธุดงค์ธรรมชัยในเส้นทางนี้เนี่ย ก็มีอยู่ไม่มาก ก็มีลูกๆนี่แหละ ที่ยิ่งทวนกระแสกิเลสหนักยิ่งขึ้น สั่งสมบุญมากขึ้น ได้ยิ่งขยายเวลาในการเดินธุดงค์เพิ่มขึ้น อย่างกระทันหัน เพราะมีผู้มีบุญคอยอยู่เป็นจำนวนมาก ที่มหาชัย เป็นชาวพุทธเมียนมา หลากหลายเผ่าพันธุ์ ที่เขารักพระพุทธศาสนามาก เขาได้ยินกิตติศัพท์อันงดงามของลูกๆ พระธุดงค์ กองพันเนื้อนาบุญนี้ อยากได้มีส่วนแห่งบุญกับลูก จึงพยายามมาว้าวอนหลวงพ่อ ให้ โอกาสเขาได้บุญนี้เถิด ได้โปรดมาเดินธุดงค์ที่มหาชัยด้วย ทำให้วันเวลาเนี่ยมันขยายขึ้น เพิ่มขึ้นต่อมาอีกหลายวัน ซึ่งก็หมายความว่า โลกก็จะต้องเพิ่มภารกิจ มากขึ้น เพราะการเดินธุดงค์ ในที่จอแจ สิ่งแวดล้อมนี่มันแตกต่างจาก ที่เราเคยอยู่ ที่มีความสะดวกสบายมากกว่า พอเดินธุดงค์ในเมือง นอกเหนือจากดินอากาศฟ้าเดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ก็ยังเจอฝุ่นเจอเสียง เจอควันอะไรต่างๆไอเสียต่างๆเหล่านั้น สารพัดอย่างเลย เมื่อมาขยายเวลาเพิ่มขึ้นอย่างนี้เนี่ย ก็เท่ากับว่าไปเพิ่ม ภารกิจให้ลูก ทั้งเหนื่อยทั้งล้ามากขึ้น แต่ว่าลูกทุกลูกไม่ได้คำนึงถึงความยากลำบาก มีวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะไปโปรดญาติโยม ผู้มีกุศลศรัทธาเหล่านั้น แม้ขยายเวลาก็ตาม นี่จึงเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ น่าปลื้มอกปลื้มใจ กับลูกๆทุกรูป ที่ได้เดินธุดงค์ในคราวนี้ อีกทั้งระหว่างทาง ก็พยายามฝึกตน ตนหิวบิณฑบาต เป็นพระแท้เพิ่มขึ้น มองกลาง มองทาง มองธรรมะภายใน ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปบ้าง ให้ใจอยู่กับตัว อยู่กลางตัว แม้จะเหนื่อยจะยากจะลำบาก ฝ่าเท้าของเราก็มีข้อจำกัดในการเดินทาง เจ็บบ้างป่วยบ้าง ล้าบ้างเป็นแผลบ้าง แต่ก็มีความอดทนอดกลั้น จนกระทั่งไปสู่จุดหมายปลายทาง อย่างงดงาม นี่ก็เป็นบุญพิเศษของลูกทุกๆรูป อีกทั้ง แม้จะเหนื่อยจะล้า จะลำบากเพียงไร มาอยู่รวมกัน เป็นหมู่เป็นคณะ ใหญ่ๆ ก็ยังเป็นผู้ที่รู้จักการให้ ให้รอยยิ้มบ้างให้อภัย ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้อภัยในข้อ บกพร่องผิดพลาด ของเพื่อนสาธรรมิก ไม่ถือสาหาความอะไรกันไป นี่ก็เป็นบารมีพิเศษของลูก ก็เป็นบารมีพิเศษของลูก ที่มันทำได้ยาก หาได้ยากในยามเหนื่อยยามล้า แต่ลูกก็ยังเป็นผู้ให้ อยู่ตลอดเวลาเลย ก็เป็นบุญเป็นบารมีพิเศษของลูก ไม่ว่าลูกจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม บุญบารมีนี้ ก็ได้เกิดขึ้นกับลูกทุกๆรูปแล้ว ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ที่มาต้อนรับลูก มีทั้งผู้ที่ มีศรัทธา ประสาทะในพระพุทธศาสนา แล้วก็ เคยมี แต่ก็ล่มสลายหายไปเพราะสื่อเพราะข่าวโจมตีพระ หรือบางคนเนี่ยไม่เคยมีมาเลย มีความเห็นผิดมาตลอด แต่ว่าเมื่อได้เห็นอากัปกิริยา การเดินธุดงค์ ของลูกทุกๆรูป ทำให้สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ที่มีความเห็นผิดก็กลับมาเห็นถูก แต่เคยเลื่อมใสศรัทธา แต่ความศรัทธาล่มสลายไป ก็หวนกลับคืนมาศรัทธาใหม่และเลื่อมใสยิ่งขึ้น ส่วนที่มีศรัทธาอยู่แล้วนะ ก็ยิ่งมีศรัทธาทับทวีไปนับไม่ถ้วน ถ้าก็ลูกได้ช่วยไปปิดประตูอาบายเนี่ย เปิดประตูสวรรค์ ให้ญาติโยมทั้งหลายเหล่านั้น และนี่คือ การกอบกู้พระพุทธศาสนา ให้หวนกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง เด็กตัวเล็กๆที่เห็นโลกเดินธุดงค์ ดูเหมือนไร้เดียงสา เหมือนไม่รู้เรื่อง แต่สิ่งเหล่านี้อยู่ในความทรงจำของเด็กๆไม่ว่าหญิงหรือชาย ชายก็ตั้งใจที่จะบวชเป็นพระ แม้พูดด้วยความไร้เดียงสา ผู้ที่รู้เดียงสาก็มีความตั้งใจ ที่อยากจะบวช หญิงก็อยากจะสนับสนุน พระพุทธศาสนา นี่คือสิ่งที่ลูกได้ ช่วยกันรักษา พระพุทธศาสนา ให้สืบทอดยืนยาวต่อไปอีก นอกเหนือจากการกอบกู้ ฟื้นฟูกลับมาเนี่ย ยังสืบทอดต่อไปอีก หมายถึงอายุพระศาสนาก็จะยิ่งยืนยาว ยืนยาวเท่าไหร่ คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะยิ่งยืนยาวเป็นประโยชน์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่ก็เป็นบารมีพิเศษของลูก พระศาสนาถูกกดให้ตกต่ำมาตลอด จากผู้ที่มีความเห็นผิดเหล่านั้น แต่ณช่วงเวลานี้ก็ถูก ยกย่องสูงสูงขึ้นไป แม้จะมีบางคน ซึ่งก็เป็นบางคนตอนนั้น ที่ยังมีความเห็นผิดอยู่ หรือไม่อยากจะเข้าใจในการเดินธุดงค์ ยังมีสัมมาทิฏฐิครอบงำอยู่ ก็เป็นเพียงส่วนน้อย แต่ว่าสักวันหนึ่ง ก็จะกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิ เพราะภาพดีๆในการเดินธุดงค์นี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งในโลก นี่ก็เป็นบารมีพิเศษของลูก ทุกๆรูป อีกทั้งเส้นทางนี้เนี่ย เป็นเส้นทางที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ท่านได้เดินทางมาก่อน ในเพศสมณะ ตั้งแต่ ท่านสละ เพศฆราวาสก็เดินทางอยู่ในเส้นทางนี้แหละ ในทุกหนทุกแห่งที่ ลูกเดินธุดงค์ ธรรมชัยนี้เนี่ย ซึ่งแต่เดิมมันก็เป็นยังเป็นป่าบ้านเมืองยังไม่เจริญขนาดนี้ แต่เดี๋ยวนี้ ป่าไม้ก็เป็นป่าคอนกรีต แต่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม ก็จะไม่อาจลบเลือนเส้นทาง ที่ ได้คุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ได้เคยใช้เดินทางในการสร้างบารมีในเพศสมณะ แต่ก็ลูกทุกรูปได้ช่วยกัน สถาปนาเส้นทางพระผู้ปราบมารนี้ให้เกิดขึ้น เป็นปีที่สี่ หลังจากที่พระพิชัยสามรุ่น ในสถาปนามาก่อน คือตอกย้ำซ้ำเดิมให้มันหนาแน่นหนักยิ่งขึ้น และก็เป็นการประกาศคุณ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ที่ท่านสละชีวิต จนได้บรรลุธรรมกาย และก็ได้นำสิ่งที่ได้บรรลุ ไปเผยแพร่ขยาย วิชานี้ต่อไป ให้ผู้มีบุญได้ศึกษาเรียนรู้ ได้มีความสุขในการเข้าถึง เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกมากมาย เส้นทางของพระผู้ปราบมารนี้เกิดขึ้นได้ยาก ต่างมีการมาเกิดขึ้น ของพระผู้ปราบมารเนี่ย ซึ่งพยายามมานะกันนักกันหนาทีเดียว การประกาศคุณของท่านนี้เนี่ย จึงมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาล ก็เป็นบารมีพิเศษของลูก ที่จะไปตัดรอน วิบากกรรมวิบากมาร ที่เคยทำผ่านมานั้น หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี ลูกจะเข้าถึงทำได้อย่างง่ายๆ ยังมีปิติสุขหล่อเลี้ยงใจทีเดียว ปิดไปอบายและไปยาวนานเลย ในสิ่งต่างๆที่ ดำเนินชีวิตผิดพลาดที่ผ่านมา ถ้าชีวิตในอนาคต ลูกดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นับจากนี้ไปก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเดียว เทวดาทั้งหลายเขาก็อนุโมทนาสาธุการ ตั้งแต่ภูมิเทวา กายละเอียดที่เคยเป็นอดีตมนุษย์ อยู่ใกล้มนุษย์มากที่สุด ก็จะโจทย์จันกันนะต่อกันไป สาธุการต่อไป ถึงลุกขเทวา อากาศเทวา กระทั่งไปถึงชาวสวรรค์ ในทุกชั้น ถึงพรหมถึงอรูปพรหม กระทั่งถึงอายตนะนิพพานทีเดียว เพราะว่าพระผู้ปราบมาร และทีมงานของท่าน ได้เอาลูกทุกรูปนำมากลั่นให้ใสๆให้ประกาศเกียรติคุณกันไปก้องทีเดียว ในทุกคนทุกแห่ง ตอนนี้บุญบารมีทั้งหมดบังเกิดขึ้นกับลูก ติดเป็นดวงใสๆอยู่ที่กลางกาย ให้ลูกมีความปลื้มปิติใจ ในบุญในบารมีดังกล่าวนี้เนี่ย วางใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มอยู่ภายใน อย่างสบายสบาย ให้ใจใสใส ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยง มีแต่ความปลื้มปิติในสิ่งที่ใครๆก็ทำได้ยาก แต่ลูกทำได้ แล้วก็ทำสำเร็จมาแล้ว ในวันเวลาที่ผ่านมา วันพรุ่งนี้ก็มี บุญพิเศษอีก คือการอัญเชิญพระเดชคุณหลวงปู่ พระปู่บมาร องค์ทองคำ ไปประดิษฐานเป็นการถาวร ที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียง สถานที่ ท่านสละชีวิตบรรลุธรรม วัดที่ลูกได้เดินธุดงค์ผ่านมาเนี่ย จะหวนกลับคืนมาใหม่ โดยการร่วมกันอัญเชิญหลวงปู่ทองคำ ไปประดิษฐานที่นั่น เพื่อให้เป็นอนุสรณ์สถานเครื่องระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ให้มนุษย์เทวดาทั้งหลาย ได้เคารพได้สักการะได้บูชา นี่ก็จะเป็นบุญบารมีพิเศษสำหรับลูกอีก ให้โลกนึกถึงบุญนี้ทั้งหมด ว่าขอให้เราได้บรรลุธรรม ให้เข้าถึงธรรมกาย ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย อย่างสะดวกอย่างสบายอย่างง่ายได้ มีรู้มียำแม่นยำถูกต้องล่องรอย ให้ตรงไปตามความเป็นจริง ให้การเดินธุดงค์ในคราวนี้ทุกย่างก้าวย่างแก้ว ให้มีแต่บุญบารมีพิเศษที่ละเอียดที่บริสุทธิ์ที่สูงส่ง ที่จะกลั่นจิตกลั่นใจโลก ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ทั้งธาตุธรรมเห็นจำคือรู้สะอาดไปหมดทุกๆกายเลย ตั้งแต่กายมนุษย์หยาบก็ถึงกายละเอียดภายใน ที่ซ้อนกันอยู่มีมากมายเท่าไหร่เนี่ย ให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้ใจลูกหยุดนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ ให้เห็นองค์พระชัดใสแจ่มอยู่กลางกาย ให้บารมีพิเศษไปเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้โลกหยุดนิ่ง กลางกายเนี่ย ให้ใจใสๆเกลี้ยงๆจะได้เข้าถึงพระธรรมกายอย่างง่ายดายกันทุกๆรูปนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ